นี่เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วนะครับ ฝ่ายแดงครับ สมรักน้อย มวยเด็ด 789 ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ โล่เงินหนุ่มบางกระดี่ครับ หรือว่าดาบลันสารคามนะครับ
เอาละครับมาตามกันนะครับว่าจะมีอะไรดีๆหรือเปล่านะครับยกนี้เกมการชกก็ยังเหมือนเดิมนะครับโล่เงินชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่คอยโต้ขึ้นหนักๆโอ้โหทิ่มไปแต่ละดอกนี่แรงๆทั้งนั้นนะครับมาดูว่าสมรักน้อยต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับพยายามจะเบียดเข้าไปมีแข้งแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าแต่ยังเข้าไม่ถึงตัวครับ
ถ้าเดินช้านี่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้โล่เงินเลือกแล้วออกด้วยนะครับถีบซ้ายนำมาครับสมรักน้อย
เดินช้านี่สายยาวๆมาเลยครับออส
หมัดกับเข่าครับชอบแบบไหนครับจังหวะในเป็นเกมของสมรักน้อยครับโอ้โหควบมาจังหวะล็อกแก้ในได้ไม่ได้ครับแก้ได้ไม่ได้ตีไม่ได้กรรมการธงชัยทองเสวกแยกเลยครับแม่จังหวะติดตัวน่ากลัวเลยครับสมรักน้อย
ครับนี่ครับมาเริ่มจะตีได้ แต่ว่านี่ครับมาก่อนจะถึงตัวครับโอ้โหเบิ้ลไป2แข้งมานายครับไม่ให้ขึ้นคอง่ายๆเลยครับโอ้โหมาตอนนี้ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบนี่ครับมายัดคืนมาเหมือนกันโล่เงิน
เอาละครับวงในนี่พยายามจะเบียดจะเด้งตีนะครับ โล่เงินก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีโต้นะครับโอ้มาดูจังหวะการเสียบเข้าไปสูงยาวกว่าแล้วครับสภาพร่างกายความสดเบียดนะต้องชนอย่างเดียวมาดูว่าโล่เงินไล่แขนโอ้โหเกี่ยวล้มลงไปแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นแล้วเลยครับมาถึงตอนนี้
ชัดเจนแล้วว่านอกกับในครับในของแดงอ้าวโดนหมัดนอกของน้ำเงิน หนองคายตีได้ไหมพยายามคีบตีมาแต่ว่ามันใกล้เชือกกรรมการธงชัยเลยต้องงัดทั้งคู่มากลางเวทีครับ
โอ้โหตอนนี้ครับมาแต่อย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปนะครับ <laughs> สมรักน้อยดูครับมาดูโล่เงินมานี่ครับมาชิงจับในก่อนเลยโอ้โหดู ว่าก็ตีได้บ้างไม่ได้บ้างครับสมรักน้อยโล่เงินก็คอยโต้ตลอดตอนนี้โอ้โหสถานการณ์นี่มายังดูไม่ออกครับพี่อาลี
เรียกว่าเกมงานชกนี้เบียดกันเหลือเกินนะครับถ้าเดินช้าก็จะโดนเตะซ้ายต่อยซ้ายเลยครับเอาพอจับได้นี่โอ้โหสมรักน้อยก็ตีได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันเลยครับเบียดเข้าไปโอ้โหแลกกันสนุกเลยแล้วครับมวยคู่นี้
นี่แหละครับถูกที่ถูกเวลาน้ำหนักเท่ากันมาเลือดกำเดานี่ทะลักออกมาแล้วครับสมรักน้อยแต่ว่ายังเดินไม่หยุดหักล้มไหมมาตั้งกำแพงไว้ก่อนครับกรรมการธงชัยทองเสวกนี่ใช้แรงเยอะพอๆกับนักมวยเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมานัดใหญ่นัดใหญ่มวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามเอาตอนนี้วงในสมรักตีเอาโล่เงินก็ตี โอ้โหนี่ครับ
สมรักน้อยต้องเดินอยู่แล้วนะครับถ้าอยู่นอกนี่จะโดนเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับยกนี้ มาชกในเกมตั้งรับจะเปิดโอกาสให้โล่เงินนี่เดินสาดแข้งต่อยหมัดได้หรือเปล่าไหนก็มีไล่แขนสู้ด้วยโอ้โหเสียงเชียร์นี่ดังจริงๆเลยครับ
อยากจะทำอะไรต้องทำเลยนะครับยกสุดท้ายครับยกที่5สมรักน้อยเดินแล้วทำได้ดีมันแม่พอถอยเดี๋ยวโดนกำปั้นวูบวาบวูบวาบนะครับ
อ้าวนี่ครับแม่อย่างที่คุณออสบอกเลยครับโอ้โหแล้วก็2คู่ที่ผ่านมานี่แม่กำลังเป็นต่อกำลังเป็นต่อนี่แม่สลบไม่รู้ตัวเลยครับมาถึงตรงนี้นี่แหละครับโอ้โหมาแรงขึ้นมามีฟันขาด้วยมาสมรักน้อยต้อง รวบไว้ก่อนครับต้องรวบไว้ก่อนอยู่ห่างนี่โอ้โหจังหวะหวาดเสียวมาหลายช็อตแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าเดินตลอดได้ลุ้นตลอดนะครับหมัดซ้ายนี่ทิ่มตรงๆสมรักน้อยนี่4ยกนี่เดินทำได้ดีนะครับยกนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับ จะเปิดโอกาสนะครับเอาโล่เงินแข้งซ้ายต่อยซ้ายพลาดไม่ได้นะครับโอ้โหดูว่ายังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเลยครับโล่เงิน
แล้วก็มุมแดงครับวันนี้สมรักน้อยมวยเด็ด789ครับชนะคะแนนไปครับโอ้โหดูครับมาหล่อเลยครับท่ามกลางพี่น้องมวลมหาประชาชนเลยครับที่จังหวัดมหาสารคาม